ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบล่าสุดนะครับน้องมีน้องๆนะฮะลูกศิษย์หลายๆคนเลยที่ ส่งเสียงเรียกร้องมานะครับว่าข้อสอบปีล่าสุดเนี่ย feeling นะ feeling อย่างเราใช้คำว่า feeling นะฮะคือรู้สึกว่าเหมือนจะยากกว่าปีก่อนๆนะครับ ซึ่งพอข้อสอบมันปล่อยออกมาแล้วก็พี่ๆอาจารย์ได้ไปดูนะครับก็พบว่าจากเดิมทีเนี่ยฟิสิกส์ประมาณ7ข้อนะครับสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีข้อที่แบบโอ้โหยากแบบยากแบบข้ามไปเหอะนะฮะ อย่างมากก็1ข้อโอเคป่ะอย่างมากก็1ข้อนะครับที่เหลือมันก็จะเป็นแบบว่าก็ยากแต่ว่าไม่ได้ยากมากไม่ได้ยากเวอร์นะครับแล้วก็จะมีง่ายไปเลยนะฮะเป็นสัดส่วนที่เยอะหน่อยนะครับแต่ปีล่าสุดอย่างนี้เนี่ยนะฮะถ้าถามฟิสิกส์พี่นะพี่ยังเชื่อว่าฟิสิกส์เนี่ยยังคงรักษามาตรฐานคล้ายๆเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวิชาอื่นอย่างเช่นเลขเนี่ยพี่พัฒน์บอกเลยว่าโอ้โหปีล่าสุดเนี่ยปรับตัวยากขึ้นชัดเจนนะครับเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงมีคอร์สนี้ที่เป็น Advanced นะครับ ซึ่งพอเป็น Advanced นะครับแน่นอนว่าเราจะเน้นเฉพาะโจทย์ยาก นะในคอร์สนี้นะครับถ้าเกิดน้องคนไหนที่อยากจะฝึกข้อสอบเก่านะครับอยากจะฝึกข้อสอบเก่าเผื่อน้องบางคนไม่ได้เรียน intensive กับพี่มาก่อนนะครับแล้วอยากจะฝึกข้อสอบเก่าแล้วดูเฉลยที่พี่ๆนะฮะก็คือพี่เกรซพี่กอล์ฟพี่พัฒน์นะพี่เทมส์นะฮะได้อัดเฉลยไว้ให้เนี่ยนะฮะที่ด้านหน้านะครับน้องมันจะมี solution นะฮะ for BMAT Part 2 past papers นะครับน้องซึ่งถ้าเกิดน้องสแกนไปจะมีทั้งเฉลยแบบวิดีโอคลิปนะครับแล้วก็เฉลยแบบ PDF นะครับ แล้วก็ตัวข้อสอบล่าสุดเนี่ยทันทีที่ข้อสอบมันถูกปล่อยออกมานะครับก็เดี๋ยวพี่ๆก็จะทยอยอัดเฉลยไว้ให้ก่อนอื่นอย่าเพิ่งอ่านคำแรกว่าฮีเตอร์ครับไปอะไรก่อนเลยไปคำถามของโจทย์ก่อนเลยนะครับโจทย์ถาม2อย่างนะฮะ charge กับ voltage ครับบนหัวตารางยังกำกวมอยู่ไปอ่านประโยคคำถามซะหน่อยนะฮะก็บอกว่า how much charge flows to the heater during the 5 minutes นะครับ and what is the voltage across the heater นะโจทย์ถาม2อย่างนะครับพอมาดูที่รูปปุ๊บแปลว่าเอ้ยมันน่าจะต้องอะไรแน่นอนสับสวิตช์ลงไปนะครับแล้วก็มี current ที่ไหลใช่ไหมแล้วพอมี current ที่ไหลปุ๊บโจทย์ถามอยู่2อย่างนะครับน้องว่าเมื่อเวลาผ่านไปได้กับ5 minutes ประจุทั้งหมดที่เคลื่อนที่ผ่านฮีเตอร์ตัวนี้เนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะอันนี้คำถามที่1นะครับกับคำถามที่2ก็คือว่า voltage across the heater นะครับ เฉพาะ the heater เนาะมีค่าเป็นเท่าไหร่ ถาม2อย่างครับจากนั้นครับ เริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการ hunt for number เลยครับ number ของเรานะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ไปดูว่าแต่ละ number คืออะไรนะครับอันแรกครับ12 volt battery นะครับแปลว่าแบตเตอรี่ของเรานะแปลว่าแบตเตอรี่ของเราตรงนี้ก็12 โวลต์นะครับอย่าเพิ่งตกใจเครื่องหมายตรงนี้นะอันนี้คือเขาเอาแบตเตอรี่มาต่อกันหลายอันนะครับแต่มันหมายความว่า12โวลต์คือโวลต์ที่รวมเสร็จแล้วอันนี้ต้องรู้เองนะครับในคอร์ส Intensive ได้พูดถึงไปแล้วนะ จากนั้นนะครับก็ <coughs> ตัวเลขถัดมาครับ 5 minutes นี่คือเวลาอยู่แล้วไม่มีอะไรนะฮะ 36 โอห์มระวังดีๆ คือของใคร total resistance นะครับ มันคือ R total เลยนะ ที่ย่อว่า T แล้วกันนะครับ คือ 36 โอห์ม นะ ฉะนั้นเรารู้อะไร โวลต์แบตเตอรี่ เรารู้ R total เราหา I total ตรงนี้ได้ปะ ได้ มันก็คือ I ของวงจรนั่นเองนะครับ ดังนั้นจากกฎของโอห์ม V total เท่ากับ I total R total ใช่ไหมนะ V total ของแบตเตอรี่ก็คือ 12 นะครับ I total คือที่เราจะหากันเมื่อกี้ แล้วก็คูณกับ R total คือ 36 เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ I total ที่ไหลในวงจรนี้ เนื่องจากพอสับปึ้งลงมาแล้วนะครับ การไหลมันเป็นซีรีส์เนาะ มันไม่ได้แยกไหลไปไหนนะครับ ฉะนั้นมันก็คือ I ที่ผ่านแต่ละตัวได้เลยนะ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ย้าย 36 ไปหารก็เหลือ1ส่วน3นะครับ แอมแปร์ ดังนั้น current ที่ผ่านฮีเตอร์ตรงนี้คือ1ส่วน3แอมแปร์ หา 2 อย่างนี้พอไหวไหม ก็เกือบจะพอไหวนะครับ อันแรกเนี่ยที่ได้แน่ๆแล้วคือประจุนะครับ เพราะจากอะไร จาก I เท่ากับ Q ส่วน T ใช่ไหมนะ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ Q เท่ากับย้าย T ขึ้นไปคูณ I ก็คือ I คูณ T เราก็เลยจะได้ว่า I คือ1ส่วน3 T ระวังนะครับ ต้อง SI unit นะ เพราะคำตอบของเราเป็นคูลอมมันเป็น SI unit นะครับ ตัว I เป็นแอมแพร์นะฮะเป็นแอมแปร์แอมเพียร์แล้วแต่จะอ่านนะครับ ก็เป็น SI unit เรียบร้อยแล้ว ดังนั้น T ตรงนี้ต้องทำเป็น SI unit ครับ 5 minute คือกี่ second คูณ 60 ป่ะ ก็คือเท่ากับ 300 ใช่ไหม6 5 30 นะฮะ 300 second ดังนั้นนะครับ T คือ 300 จบแล้วฮะ แปลว่าประจุที่ผ่านก็คือ 100 คูลอมนั่นเองนะครับ ในเวลา 5 นาทีเนอะแล้วพอประจุเป็น 100 คูลอม นี่ไง โอ้ยเหลือแค่ 2 เอง โอ้โห ใจชื้นขึ้นเยอะเลย ตรงนี้อย่าไปตอบ ตรงนี้อย่าไปตอบนะฮะ น้องก็จะเหลือ 2 choice นี้ละ โอเคนะฮะ จากนั้นนะครับ ข้อมูลสุดท้ายที่ยังไม่ได้ใช้นะก็คือ 600 joules นะครับ of energy is lost to the heater นะครับนะซึ่งก็คงหมายถึงต้องเป็นในช่วงเวลา 5 นาทีนี้แหละนะครับว่า เฮ้ย 5 นาทีเนี่ยพอ current ไหลผ่าน heater ใช่ไหมมันจะมี heat loss นะครับ แต่อย่าลืมว่าสูตรที่เราเรียนกันมันจะต้องเป็น power ป่ะ power ต้องเป็น heat loss per unit time โอเคนะครับนะ แล้วมันจะมีค่าเท่ากับ IV เท่ากับ I กำลัง 2R เท่ากับ V กำลัง 2 ส่วน R โอเคนะฮะ ซึ่ง heat loss รู้นะครับ time 300 second รู้นะครับ I ที่ผ่าน heater รู้หา V ได้ไหม ได้นะครับ แทนค่าเลยนะ heat คือ 600 จูลในเวลา 300 second นะครับ จะต้องเท่ากับ I คือ1ส่วน3 แล้วก็คูณกับ V ที่ต้องการหาครับ จบแล้วครับนะตรงนี้ตัดได้ 2 ย้าย 3 ขึ้นไปคูณครับ V ก็จะเป็น 6 โวลต์นั่นเอง เย้ นะอันข้อนี้นะครับ voltage คร่อมตัวฮีเตอร์เท่านั้น เพราะเราคิดที่ฮีเตอร์อย่างเดียวเนาะตรงนี้เนาะเราคิดที่ฮีเตอร์เดียว V ก็เป็น V ของฮีเตอร์เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะได้ว่าเป็น 6 โวลต์นะคำตอบจึงตอบ F ครับ เย้
พี่มีสิ่งที่เรียกว่า mini biogram นะ mini biogram นะถ้าใครเคยเรียนกับพี่มาก่อนก็อาจจะเคยเห็นเนาะสิ่งที่เป็น biogram อะไรประมาณนี้มาบ้างถูกไหม อันนี้มันคือการสรุปนั่นเองมันคือการสรุปนะทีนี้ หัวข้อที่ออกข้อสอบใน BMAT นะมันจะมีอยู่ประมาณ10ใช่ไหม10หัวข้อใหญ่นะซึ่งแน่นอนว่าพี่สรุปลงมาหมดแล้วนะอยู่ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า the diagram นะ show classification นะอันแรกด้านซ้ายมือเขาบอกว่าอะไรเอ่ย cell uses enzyme to release energy uses enzyme to release energy อันนี้คือพวกที่อะไรอ่ะ มี cell respiration ใช่ไหมอ๋ออันนี้มันคือ cell respiration หรือเปล่าเนาะใช่ไหมจ๊ะ Cell has an external wall นะ forming a layer that gives a defined shape. External wall นี่เราก็นึกถึงอะไร cell wall ไหมอ๋อนะ cell wall เนาะ Within the cell that has membrane bound organelle โอ้ข้อนี้ชอบมาก นะ cells that has membrane bound organelles นะ แล้วมีอะไรด้วยมี DNA นะ membrane bound organelles ที่มี DNA มีอะไรบ้าง membrane bound organelles ที่มี DNA มีอยู่2อย่างเท่านั้น และเจอในยูแคริโอตด้วยใช่เหมือนที่ปลูมบอกเลย membrane bound organelles นี้คืออะไร พูดถึง organelle organelle ที่มี DNA อยู่ ไมโทคอนเดรียใช่ไหมกับคลอโรพลาสต์โอ้ ได้ข้อมูลเยอะเลยอ่ะเนาะได้ข้อมูลเยอะเลยไปดู each of animals, fungi and bacteria can be placed นะ in one of the region. Animal, fungi, bacteria พี่โน้ตก่อนนะ animal, fungi, bacteria เขาบอกว่า place ใน M N แล้วก็ P Poland. Which one is correct? ถูกนะ มาดู animal animal มี wall ได้ไหม animal ไม่ได้ animal จึงเป็นตัว N ทันที N normal ทันที N normal เหลือ 2 choice เหลือ C cat กับ D dog อันอื่นตกไปจ้า ต่อมาอะไรแบคทีเรียแบคทีเรียบอกเราทันทีว่ามันคือ M medium เพราะเป็น N กับ P ไม่ได้ แบคทีเรียไม่สามารถมีไมโทคอนเดรีย ไม่สามารถมีคลอโรพลาสต์ถูกไหมไม่มี membrane bound organelles นะแบคทีเรียคือตัว M ตอบได้ทันทีเลยก็คือข้อ D dog จ้า
ต่อไปครับน้อง นี่เลยครับ ก็คือของ Math เนี่ยมันมีบทอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครเรียน BMAT Math มาแล้วเนาะ ก็จะมีไอ้บทแรกเนี่ย number and word problems นะครับ ไอ้พวกเนี้ยถ้าน้องไปดูใน syllabus อะเขาก็จะเป็นแบบว่าเรื่อง number เรื่อง ratio นะบอกว่าอัตราส่วนแล้วก็ percentage นะทุกคนทุกคนลองดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะ ซึ่งไอ้พวกนี้น้องไปอ่านเองนะ เอาไปอ่านเองแบบว่าอะไรอะ direct inverse proportion เนี่ยแปรผันตรงแปรผกผันอะไรเงี้ยนะอ่ะลองไปดูแล้วกันแต่นะครับพี่ย้ำแล้วกันสูตรที่พี่ว่าน่าจะออกเนี่ยคือนะเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่าออกชัวร์นะแล้วก็ ratio เนี่ยก็อ่ะแล้วแต่ปีนะคือแล้วแต่คือบทแรกเนี่ยบางปีก็เป็น ratio บางปีก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนะข้อนี้ครับเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่ามี five diamond rings ใช่ป่ะแล้วก็ x crystal ring นะเสร็จแล้ว a couple ครับผมนะผู้รักทำไม randomly select two of the rings for purchase ใช่ป่ะก็คือเลือกมา2 อันนะครับเขาบอกว่า if each ring has an equal chance of being selected, the probability that the two selected rings will be crystal rings เนี่ย is 1 over 6นะก็โอกาสที่จะได้คริสตัล2อันใช่ป่ะ ก็คือ 1 ใน 6 คำถามถามว่า what's the value of x อ่ะ น้องลองนึกครับ เรามี diamond นะ เรามี diamond อยู่ 5 เรามีคริสตัลอยู่ x ใช่ป่ะ แปลว่าทั้งหมดเรามีเท่าไหร่ x แล้วก็บวก 5 ถูกไหมทีเนี้ย probability ที่จะได้ two crystal probability ที่จะได้คริสตัล2อันใช่ป่ะ ก็เหมือนโจทย์เมื่อกี้เลยที่เลือกคนน่ะ ทั้งหมด x บวก5คนใช่ไหมน้องก็ x บวก5 c 2อันนี้คือเลือกแบบมั่วๆขึ้นมา 2 อันนะหยิบแหวนขึ้นมา 2 อันก็คือมีวิธีทั้งหมด x บวก5 c 2นะครับ แต่ข้างบนคืออะไร ข้างบนคือวิธีในการเลือกคริสตัลขึ้นมา 2 อันเนี่ยมันมีกี่วิธี เหมือนที่เมื่อกี้เราเลือกเมลอะนะก็ x แล้วก็ c 2โอเคป่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่ามันเท่ากัน1ส่วน6นะโอเค แล้วเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพี่จะขอใช้เทคนิคว่า เอ้ย nc 2เนี่ยนะเนี่ยใช้เทคนิคว่า nc 2คือ n คูณ n ลบ1หาร2เราจะได้ไม่ต้องเขียนเลขเยอะมากก็คือ x คูณ x ลบ1แล้วก็หาร2เห็นป่ะข้างล่างก็ x บวก5แล้วก็ x บวก5ลบ1ก็คือเหลือ x บวก4อ่ะ โอเคไหมแล้วก็หาร2เรียบร้อยนะจบนะทำไมจบนะก็น้องกลับเศษส่วนเองแล้วกันเนาะ1ส่วน6เท่ากับ x คูณ x ลบ1นะครับเดี๋ยว2มันตัด2นะแล้วข้างล่างก็เป็น x บวก5คูณ x บวก4โอเค เนี่ยแล้วทีเนี้ยพี่ว่าเป็นพี่นะพี่จะไม่แก้พี่จะไม่แบบไม่พยายามจะ solve equation นะพี่จะนะแทนค่าไปเลยพี่จะแบบว่าเอาลองเอา choice มาแทนนะซึ่ง มีใครลองแล้วไหม นะโอ้ยข้อนี้มีคนตอบถูกเยอะนะนะ 30% เลยนะข้อนี้นะก็อันเนี้ยพี่จะไม่ถามว่าแก้สมการได้ไหมน้องจะไป solve ก็ไป solve นะแต่พี่จะใช้วิธีแบบ plug in choice ว่าอันไหนแทนแล้วมันออกมาเป็น1ส่วน6จริงๆนะก็ ขอแทนแล้วกันนะจ๊ะ plug in choice ข้อ C เนาะ โอเคไหม น้องลองดูนะครับ x เป็น3เนี่ยก็3คูณ3ลบ1ก็2ใช่ไหม3บวก5ก็8 3บวก4ก็7ออกมาได้นะอุ้ย นะอะไรเนี่ย ตึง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 นะไม่ใช่3สิแทน x เป็น4เอาไหมเขียนผิดเขียนผิด ทำไมคือใครจะไปแก้สมการก็ได้นะแต่ว่าพี่แบบว่าพี่รู้ว่า choice มันเป็นเลขแบบมันต้องเป็นเลขจำนวนเต็มอยู่แล้วอะเนาะไม่ integer นะเราก็แทน x เป็น4เนาะขออภัยเมื่อกี้เขียนมาผิดนะน้องลองแทนดูนะคะนี่ก็4คูณ4ลบ1ก็3ข้างล่างก็4บวก5ก็9นะ4บวก4ก็8ก็เลยออกมาตามเนี้ย1ตัดชวบชวบนะ1ส่วน6นั่นเองก็เลยขอตอบข้อ C เนาะ
เราขอเริ่มเลยนะฮะสรุปก็คือนะฮะอันเนี้ยมันจะมีสรุปทั้งหมด2หน้านะฮะ นะอันนี้คือสรุปแบบย่อๆละย่อสุดๆละได้แค่นี้นะฮะทีนี้นะฮะเดี๋ยวจะให้น้องๆเนี่ยไล่ดูทีละประเด็นนะฮะว่าประเด็นแรกที่เราต้องรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่ข้อนี้เป็นข้อแจกแต้มครับง่ายๆครับแล้วเคยออกเหมือนกันนะฮะคือเขาถามเรื่อง balance equation ครับก็คือว่าเขาบอกว่ามีไฮโดรคาร์บอนครับ react กับออกซิเจนแน่นอนต้องได้คาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำแน่นอนถ้าเป็น complete combustion นะครับเขาบอกว่า balance แล้วเนี่ย19 โมลของออกซิเจนครับ react with hydrocarbon produce 12 โมลของคาร์บอนไดออกไซด์เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเลยครับว่า CXHY นะฮะบวกกับออกซิเจนก็คือ 19 นะฮะแล้วก็กลายเป็น 12คาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็บวกน้ำนะครับ หลายหลายคนก็บอกว่าอ๋อพี่อ่ะผมรู้แล้วถ้าอย่างนี้เนี่ย เราจะรู้น้ำไงเราจะรู้น้ำเพราะว่าออกซิเจนตรงเนี้ยนะฮะออกซิเจนตรงเนี้ย ออกซิเจนตรงเนี้ยเรารู้ว่าออกซิเจนทั้งหมดเท่าไหร่เรารู้ออกซิเจนของตัวนี้เราก็ต้องรู้ออกซิเจนที่เกิดจากน้ำถูกไหมฮะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้19ก็คือ38มีออกซิเจน38ตัว อันนี้มีออกซิเจน24ตัวเพราะฉะนั้นพี่ขาดอีกกี่ตัวฮะถึงจะครบ38ฮะ พี่ขาดอีกกี่ตัวถึงครบ38พี่ขาดอีก14ถูกไหมลูก พี่ก็ใส่14เข้าไปข้างหน้า พอที่ใส่14เสร็จปุ๊บน้องหลายคนก็บอกว่าอ๋อพี่ถ้าอย่างนี้คาร์บอนก็ต้องมีเท่าไหร่ฮะ12ตัว H ก็ต้องมีเท่าไหร่ฮะ28ตัวสิ มันก็ต้องตอบ C 12 H 28สิ แต่ choice ไม่มีนะโชคดีถ้ามี choice 12 28เนี่ยหลายคนน่าจะตอบ 12 28นะฮะ แต่อันนี้ทุกคนไม่ได้ตอบ 12 28ครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า มันไม่มี choice แต่ถ้ามี choice น้องจะกาแต่พี่บอกว่า 12 28เนี่ยไม่มีทางเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติครับ ถูกไหมฮะถามว่าทำไมเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติไม่ได้เพราะไฮโดรเจนที่มากที่สุดอ่ะมันคือ CnH2n บวก2นะฮะ ถ้า C เป็น12ไฮโดรเจนที่มากที่สุดที่เป็นไปได้คือเท่าไหร่ฮะ26เองฮะ ไม่มีทางถึง28เลยฮะ ถูกไหมฮะ C 12 H สูงสุดคือ26เพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ไม่สามารถเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติได้ นะฮะ เพราะฉะนั้นพอพี่เห็น C 12 H 28เนี่ยไม่ใช่แน่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างหน้าของตัวเนี้ย อาจจะมีตัวเลขอยู่ นะซึ่งตัวเลขที่ดูแล้วน่าจะสอดคล้องกับ choice ก็คือเลข2ถูกไหมฮะ และกลายเป็น C อะไรฮะ C6 H14 ซึ่ง C6 H14 อ่ะมีจริงในธรรมชาตินะ ถูกไหมเพราะมันลง CnH2n บวก2พอดี ถูกต้องเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ B ฮะ